ถึงแล้วค่ะตอนนี้นะคะของกินของใช้2คันรถนะคะ3คัน 3คันรถของหาดใหญ่ตอนนี้ถึงที่ค่ายเสนานรงค์แล้วนะคะฝากแชร์ต่อสำหรับหน่วยกู้ภัยหรือว่าใครที่อยู่ในหาดใหญ่แล้วสามารถที่จะวิ่งเข้าไปเอาเสบียง
อา
แล้วเอาไปแชร์ต่อให้กับผู้ประสบภัยได้คือให้ไปเอาได้เลยนะคะเพิ่งโทรมาเมื่อกี้ค่ะก่อนหน้านี้โทรไม่ติดทั้งวันเพราะว่าลงพื้นที่เขาก็ยังไม่ได้นอนเหมือนกันแล้วเมื่อกี้คือยิวโทรมาแล้วก็คือหนูให้เขาเอาอาหารเนี่ยไปให้ที่คลองแหก่อนเพราะว่าตอนนี้ชาวบ้านที่คลองแหโทรมาเยอะมากว่าน้ำนิ่งแล้วแต่ไม่มีใครเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็คนที่นั่นไม่ได้กินข้าวมา5วันแล้วเมื่อคืนหนูร้องไห้แล้วก็หนูดิ่งมากเพราะว่าเมื่อวานมันแบบหลายเหตุการณ์มากยิวก็เราก็เป็นห่วงลูกสาวก็ล้มอุบัติเหตุแล้วเคสที่โทรมาขอความช่วยเหลือเมื่อวานคือเคสที่แบบนาทีชีวิตที่แบบว่าโอเคถ้าเจนนี่แบบว่าไม่ประสานให้ตอนนี้หรือว่าไม่มีใครเข้าไปช่วยตอนนี้คือเขาแบบเสียชีวิตเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่ามันเสียใจเพราะว่าหนูอะแบบ
เออ อืม
อย่างที่พูดเราเป็นเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะเราเป็นคนใต้
อืม
ชื่อเสียงเงินทองการค้าขายของหนูก็คือคนใต้ support เรามาตลอดคือถ้าไม่มีพวกเขาอะชีวิตหนูฐานะบ้านหนูก็มาไม่ถึงวันนี้เราก็เลยรู้สึกเสียใจมากๆที่
อืม
มันทำได้แค่นี้มันน่าเสียดายที่เราไม่รู้อะไรก่อนหน้านี้หรือเราไม่มีวิธีที่จะแบบบอก sense เขาว่าพี่อพยพเลยได้ไหมเด็กอ่อนหรือว่าผู้ป่วยติดเตียงอะไรเงี้ยในวันที่เราลงมาทำงานคือมันสายไปแล้วในสำหรับบางเคสนะคะโดยเฉพาะของพี่เปิ้ลนาคอนเนาะอันนั้นมันคือชีวิตจริงที่มันเป็นเรื่องที่แบบ
อา อืม เออ ยิ่งกว่าในหนัง
ยิ่งกว่าในหนังอะคือเรารู้สึกว่าทุกคนต้องการความช่วยเหลือในขณะที่มีแค่เรือลำเดียวขับผ่านแต่คนร้องขอความช่วยเหลือเป็นร้อยเป็นพันอะตอนนี้หนูอยากให้กำลังใจทุกคนเลยทั้งคนที่ช่วยเหลือคนที่รอการช่วยเหลือหรือใครก็แล้วแต่ที่แบบกำลังทำอะไรสักอย่างเพื่อสถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้หนูไม่อยากให้แบบซ้ำเติมฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่อยากให้ทุกคนแบบว่า ต้อง ไปโฟกัสกับการที่ต้องโทษใครแล้วอะเพราะมันถึงจุดที่ว่ามันต้องรีบเอาตัวรอดกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่าง